สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีน้องคม วันนี้น้องคมมาสิมาเอาปลาอยู่นาพี่น้องครับ มาเอาปลาอยู่นาจารย์หลอยนี่ล่ะนะครับ คือจะกินก้อยปลาก็เลยสิเอามาใส่หยัง ใส่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลาเพิ่นว่า มองจังได๋มาคืดขวางคักแท้ บ่มีอีกบ่ เว้ย แหก็มี เอาแหมานะพี่น้องครับ มา ออกมาเบิ่งทุ่งนานำกัน บัดนี้มาเบิ่งหนองปลานี่ครับ อยู่ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง นะครับ เฮาสิลงเอาปลานะครับ บ่ได้ออกมานาหลายมื้อแล้วนะครับ แต่โดนแล้วล่ะ แหก็ขาดบัดนี้ แหก็ขาด มองก็ขาด มันมีอยู่ในมองอยู่หั่นแล้ววะ มาพี่น้องมา มาใส่มองใส่ด่างนำกันพี่น้อง นะครับ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนำไฮ่นำนา นำ ไป ลงไปแล้ว น้องคมลงไปแล้ว มากันสองคนมื้อนี้ สิมาเอาปลาอยู่นานะครับ อยู่หนอง อันยาวๆ บ่มีติคม โอ้ย น้ำลงแฮงพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ น้ำลงมาแฮงแล้ว ขอดเข่าขอดเข่าแล้วนะครับ คันฝนตกมาก็สิโอเคอยู่ดอก นี่ น้ำลงมาคักแล้วนะครับ เนี่ย เบิ่งผักตบ ที่จารย์หลอยเอามาปล่อยไว้ ผักตบกับ โอ้ เหี่ยนเบิดนะครับพี่น้อง น้ำลงแฮงครับ น้ำลงแฮงตอนนี้ บัวก็หาย แต่ว่าปลานี่ก็สิมาซ่อนอยู่นำใบอันนี้ เป็นตาหลายอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวจังได๋ลงเบิ่งนะครับ บ่ได้ออกมานาแต่โดนแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งนา มาเบิ่งปูเบิ่งปลานำกันมื้อนี้นะครับ มากับน้องคมนะครับ เพิ่นกำลังสิใส่มองใส่ด่างนะครับพี่น้อง มา ขออนุญาตเอากล้องหน้าสู่พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ มากล้องหน้าบัดนี้พี่น้องเฮา โอ้ย น้ำลงคักอีหลีตัวนี้ โอ้ย คักแท้ คักแท้ เอามีหอดเบ็ด
แห้งบ่
โอ้
มองกะขาดแท้
มองกะขาดนี่ละ มองหมัน
โอ้
มองหมัน มองหมัน ว่าจะกินก้อยปลาพี่น้องก็เลยมาว่าสิเอาปลาไปก้อยนะครับ จักสิได้ส่ำใดล่ะพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ หมาผู้ใดเรียนอยู่พุ่น มอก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  สีนวล สีนวล บรรยากาศกลางท้องทุ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ย ผักตบ บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ผักตบก็ดี พู้นห้อยปวก ห้อยปวก แต่พอแล้วเอาไว้ให้ปลากินนะครับ โอ้ มีไข่บ่หอยเชอรี่พร้อมทุกคนนี่ มีไข่บ่หอยเชอรี่พร้อม แสดงว่ามีหอยเชอรี่ได้อยู่นี่
โอ้ มองขาด
ไล่เอาบ่ แหหว่านนำเนาะ เอา ให้เพิ่นใส่ดางก่อนพี่น้อง ใส่ดางใส่มองก่อน โอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งผลหมากรากไม้ก่อนบัดนี้นะครับ จารย์หลอยปลูกไว้ตั้งแต่พุ้นล่ะพี่น้อง ต้นบักม่วงก็จักย่างจักต้น ต้นบักพร้าวบักเพ้วนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศอยู่เถียงนานะครับ โอ้ หมากสีดา หมากสีดาหน่วยใหญ่แต่ตัวนี้ หมากสีดา นี่ เป็นหมากแล้วครับพี่น้อง สุดแล้วบ่ ซ้ำนั่นบ่ดังนะน้อง <laughs> โอ้ เพิ่นใส่ถุงไว้อย่างดีมันตัวนี้ หมากสีดานี่ ได้กินหมากแล้ว ผลหมากรากไม้ ต้นบักพร้าวนี่ติ งัวกัดขาดเบิดพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วบ่ บ่ทันได้ไล่ซ้ำ ใส่ล่ะ นั่น เดี๋ยวเอาถังให้ก่อน เอาถังให้ก่อนแป๊บนึง เบิ่งบักม่วง บักม่วงแอปเปิ้ลต้นนี่ บักม่วงก็เป็นหมาก เนี่ย บักม่วงแอปเปิ้ล เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ๋ย สิได้กินหมากแล้วบักม่วงแอปเปิ้ลปีนี้ โอ้ ทางพุ้นแฮงหลายพี่น้อง แฮงดก พุ้นต้นพุ้นแฮงดกคัก ปลูกไว้จักแม่นจักต้นจื่อบ่ได้ล่ะพี่น้อง สำหรับบักม่วงนะครับ ต้นบักมี่ก็งามงาม กอไผ่สองกอนี่ก็สุดยอดแล้ว ใส่ละถังเฮา โอ้ นี่ เอาน้องเอา โทษเด้อ โทษเด้อ โอ้ เออ ได้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เอาแหบ่นี่ หรือว่าเอาอะไร เอาโลดบ่ เออ เอาย่างเบิ่งก่อนซั่นน่ะ บักพริกหน่อย พริก พริก เอา ปุ่น เพิ่นกำลังไล่ปลาไปตำดัง คันสิเอาแหก็บอกเด้อ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนทางพี้ก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ บักพริกมีแต่หน่วยงามๆ สวนผักทางพุ้นนะครับ ผักหอมผักหยัง ทางนี้ก็ต้นบักมี่ กอไผ่ เอาผู้ใดเอาไม้มาพาดไว้นี่ พาดไว้ทำไมเนี่ย ไม้นี่ ไปไหนน้อง คือบ่ ปลาในบ่ มีปลาใน ปลาตะเพียน ปลานิลเด้ มีหลายปลาอยู่เด้ ขาดกระติดคือกัน มองหมัน โอ้ยต้นหมกม่วงอ้อหมกม่วงด่างก็มีบัดนี่ บ่แม่นกล้วยด่างนี่หมกม่วงด่าง โอ้เป็นราคาบ่ได้หมกม่วงด่างพี่น้องนี่ ใบด่างใบด่างเนี่ย หมกม่วงใบด่าง เป็นราคาบ่ได้มีหมกม่วงด่างบัดนี่เอ้า ใส่ละงัวข่อย โอ้พุ่น ต้นบักพร้าวบักเพิ่มครับ ย่างเป็นบางต้นพี่น้องเอ้ยบักพร้าวน้ำหอมก็จังสิไปตะย่างอยู่นี่มันใหญ่อยู่นี่ อันนี้สิแม่นต้นบักนาวบ่ ต้นบักนาวพี่น้องครับอันนี้ต้นบักนาว แต่บักกูดในตายแล้ว ตอนเอามาลงตะกี้ นะครับ โอ้ไล่เอาโลดเนาะมันตื่นๆนึงเนาะ อันนี้บักม่วงอีหยังบุน้อยยาวๆนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหมากอีหยังครับนี่น้อยยาวๆนี่ จะเป็นพันธุ์ใดจ้ะเราก็จื้อบ่ได้ ฮะ พ่อละบ่ โอ้ พ่อละว่าสัตว์ลูกน้องว่า ไปไหนฮือมากันน่ะ โอ้ ปลานิลปลานิล โทษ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  งามงามงาม ขนาดม่วงง่อยนี่นี่ โอ้เขาท่าแต่ว่าปลานิลว่ะ แก้วเลย
เอาอยู่วันนี้
เอา นี่ละมันเสียบนี่ขามันเลียนอยู่นี่ ปลานิลปลานิลโอ้ตัวใหญ่เติบเนาะคมเนาะ ปลานิล2 ปีด้วยนี่ พอดีปีงพอดีปีงปุ่นตัวหนึ่งปุ่นค่ายมันตุ่มตุ่มอยู่นะ
ยกบ่ได้นะ
ยกบ่ได้เนาะ ถังมันบ่มานำมาในลูกน้อง น้ำบ่เลิกปานใดตัวนี้เพียงหัวเข่าหนึ่งตัวนี้ ปุ่นตามดังซะนั่นละพี่น้อง ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งป่า เออจุบจุบเหรอโอ้ นี่ละมองจังสิละมันยังถือดี มองห่างๆขาดๆนี่ละ พอได้ก้อยแรงอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยนะครับ ปลานิ่นกับปิ้ง ปลาหน่อยกับก้อย บ่ได้ออกมาหน้าแต่โดนหลายมือแล้วพี่น้องบ่ค่อยได้ออกมาหน้าเลยมื้อนี้ก็เลยว่าจะกินก้อยปลา พากันมาเอาปลาไปก้อยก็น่าว่าซั่นนะครับมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำ นะครับ โอ้ปลาตะเพียนบ่ครบนั่น งามเนาะ สีสวยสีสวยดีขาวจินพินเลย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน อันนั้นปลายังปลาในบ่ โอ้มีแต่ปลาตะเพียนเลย พอดีฟักก้อยซ้ำนี่พี่น้องครับ เอาฟักก้อยได้สบายเลยซ้ำนี่นะครับ โอ้ นั่นปลาในบ่นั่น สอง โอ้คักคักคัก ดีดดีดองดีดดีดองกระดาษม่องหรือว่าด่างขาดได้พี่น้องเนี่ย สั้นๆนึงครับ <laughs> จักเม็ดมันพอ3 เม็ดอยู่บ่นี่ <laughs> ประมาณ 3-4 เม็ดครับพี่น้อง ได้ก้อยแรงย้อนอยู่ บ่ต้องใส่แหยากครับพี่น้องครับน้ำมันหน่อยคือว่านั่นล่ะ นี่ โอ้มีนวลจันทร์เอา โอ้คักเลยตัวนี้ฟักเลยคักเลย นวลจันทร์นวลจันทร์โชว์แน่โชว์แน่ โอ้ นวลจันทร์ สวยงามสวยงามโอ้โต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  นวลจันทร์กับตัวใหญ่เติบแล้วพี่น้องนะครับลงมา2 ปีแล้วได้ปลานวลจันทร์ก็ดี พอได้กินได้อยากอยู่ครับพี่น้องครับย่ำคืออยากกินกับมาเอาไปกินกับพอได้กินอยู่พี่น้อง นะครับกะบ่ได้เอาไปหลายนะครับพอได้กินได้อยากเอาไปก้อยแรง นะครับ ปลาอยู่น้องนี่ก็โอ้ตะกี้แต่ลงสุดแรกคนก็ยั่งอยู่สุดที่สองนะครับพี่เล็กฟรีดอมบ่แม่นละเนาะพี่เล็กฟรีดอมเพิ่นว่า อันเอาลงปลาตะเพียนไว้ให้อีกนะครับพี่น้องบางปีกายนี่ นะครับ สุดนั้นยังตัวน้อยอยู่ก็เลยบ่ทันได้เอา นะครับ เอาแต่ตัวมันใหญ่ตัวมันถือม่องนี่แหละตัวใดบ่ถือม่องเขาก็มันก็รอดม่องไปคันตัวน้อยนะครับ นั่น พอได้ก้อยพอได้ย่ำบ่มีแนวกินแนวอยากก็มาเอาพอได้ก้อย พอได้ปิ้งนะครับพี่น้องครับ ไอ้ไส้เพิ่น พี่เล็กฟรีดอมนะครับไอ้หักจานร้อยเพิ่นก็ ลงให้ปีกายปีก่อนนี่นะครับ 2,000 ตัวว่าซั่นผู้เฒ่าย่ามเพิ่นอยากเพิ่นก็มาลงหนองพอได้ก้อยปลา นะครับ พี่เล็กฟรีดอมนะครับที่เพิ่น ส่งเงินมาให้จานร้อยแต่ปีกายเพิ่นนะครับนั่นก็คือลงปลาไว้นะครับ เบิดไปลูกน้อง เอาไล่อีกจักรอบไล่อีกจักรอบบัดนี้ ได้ไล่เติบอยู่ดอก ไล่อีกจักรอบไล่อีกจักรอบนี่ ไล่อีกจักรอบพอดีเฮาเพียมาไล่อยู่พี่โอ้คักเลย ใส่ละบักม่วงหอยฮอดใส่ละบังหัน โอ้ฮอดต้นบักม่วงยาวๆนะพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นบักม่วงอีหยังเนาะตัวนี้เนาะ สีแหล่ๆคล้ายๆกับบักม่วงแอปเปิลแต่ว่าเป็นหน่วยยาวๆพี่น้อง นะครับเนี่ยโอ้ยพัวนี่แห้งงาม นะครับกินสมนี่แจ๋วเลยนะครับบักม่วง หน่วยพอดีกำลังพา แต่ว่ามันกินบ่เสียบคือจังบักม่วงหน่อย บักม่วงหน่อยหรือว่าบักม่วงเบานะพี่น้องนะครับ นี่ หน่วยนี่ก็ยาว ดกดกอยู่พี่น้องครับ ปลูกไว้ก็พอได้กินหมากกินหน่วยอยู่เด้ล่ะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลงมาเบิ่งปลาไปดอกบัดนี้ ต้นหมอกต้นไม้ก็พอได้กินแล้วละ เดี๋ยวลงไปฟังพุ่นก่อน ไปเบิ่งน้ำลูกน้องคมทั้งพุ่นก่อน นะครับ เลาะทงเลาะทาพี่น้องครับมื้อนี้ครับ โอ้ไม่หยังละหัน ปลาดุกปลาดุกเออมีปลาดุกพร้อมมามามาไปยายสมปน เอาไปต่อแม่แล้วปน นี่ปลาดุก โอ้ระวังเด้อเงียงมาเด้อ ได้หอดปลาดุกพี่น้องบัดนี้ใส่หม้องในปลาดุกพร้อมโอ้แน่นอนใช่ปะ ปาดปาดปาด โอ้พอได้ก้อยแรงอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ยพุ่น ซ้ำสิกินเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮา นะครับ ซ้ำสิอยากสิกินนี่มาเอา เล็กๆน้อยๆพอได้ก้อยได้ปิ้งก็โอเค นะครับได้ปลาดุกพร้อมตัวหนึงสิไปต่อแม่ต้มป่น ผู้เฒ่าเพิ่นตัวเดียวกับป่นได้เด้พี่น้อง สำหรับปลาดุก บ้านเฮา ต้มสะดามปลาแดกจ้ำนะครับจานร้อยก็มักจังซั่นเด้แต่ว่าขันป่น เป็นน้ำก็ มาบ่คักปานใดแต่ว่าขันต้มสะดามปลาแดกจ้ำนัวๆโอ้ยคักหลาย อีกจักรอบเนาะ เอา นี่นะครับผลงานมานี่เฮา นี่สวยงามสวยงามตัวปลางามๆพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำก็ลงแห้งพี่น้องครับเพราะว่ามันเข้าช่วงหน้าแล้งแล้ว นะครับ แต่ว่าน้ำบ่เคยขาดนะครับปีกายก็บ่ขาด นะครับน้ำบ่เบิด บ่แห้งบ่ฮอดก้นบ่นะครับพี่น้องครับนี่แหละยังประมาณเพียงขาเข่า นะครับเพียงขาเข่าเพียงขาต้อยนี่แหละพี่น้อง ให้ขาดเลยก็บ่ขาดนะครับ นี่คือ น้ำ ที่ยังเหลือนะครับพี่น้องปัดยามฝนมาบัดนี้ก็ขึ้นมาอีกได้บัดนี้ นะครับแต่ว่าหางบ่เบิดดอกน้ำยังพอได้อันนี้อยู่ อ่ะโอเคคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวไปก้อยปลามื้อแลงเดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิปสู้เบิ่งอีกยามมื้อแลงก็แล้วกัน นะครับอ้าวฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้ได้พี่น้องเด้อนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้จานหลอยนะครับเป็นกำลังใจคือเก่าทางเพจพี่น้องก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้นำแน่ เพจหลอยมิวสิกวาไรตี้นะครับพี่น้องครับอ้าวสำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณครับไปแล้วไปแล้วได้ปลาแล้วสิเมื่อกินเขา จวดจวดพี่น้องเอ๋ย